La Supreme Combinazione.
โอ้โห
O din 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 dun.
อ้าว
Los 6 7.
อ้าวแล้วพี่เจอเจ้าแม่แมปมอสอะ
Ezo Secola.
เสกให้พี่ได้ทุกอย่างอะเปิดให้บริการแล้ววันนี้ Lightyear Shop ซื้อขายแมป Steal a Brainrot มีตัวราคาหลักสิบหลักร้อยไปจนถึงหลักพัน ตามคำเรียกร้อง ตอนนี้ทาง Lightyear Shop มีบริการทำบ้านไม่ว่าจะเป็นบ้านสีรุ้ง สีเพชร หรือว่าสีทอง หรือสีกิจกรรมต่างๆ คิดถึง Steal a Brainrot คิดถึง Lightyear Shop
Burguro an Fraiuro.
อุ้ยนี่หรอ
Burguro an Fraiuro. Burguro an Fraiuro.
ไม่ใช่หรอตัวใหม่
Burguro an Fraiuro.
เฉยๆว่ะ
Burguro an Fraiuro.
พี่ว่าเกลือมันดูขลังกว่านะเว้ยตัวเนี้ย
Los tung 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 sitos.
พี่ว่า พี่ว่าเกลือมันดูขลังกว่านะเว้ย ใช่ใช่แมปปลอมใช่ใช่ใช่ ไม่ช้างว่าจีหยินหยางไม่มาว่ะ ติดดิ โอ้ 6.8 B โอ้ ติดไปดิ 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 ติดไหมโอ้ติดโอ้10 B น้อง ช้างโอจีหยินหยางอ่ะ
Strawberry elephant.
โอ้ เดินขบวน เรโซบีซีจีทีเดนาโอโซเลโบ เอาติดทุก buff ยกเว้น buff หลับมาได้ปะ เอาติดทุก buff ยกเว้น buff หลับได้ปะ เอามาตัวเดียวพอ เท่าไหร่อ่ะ
Strawberry elephant.
28 B เอาดี แบมไปดิแบมไปดิ นี่ไง สวยครับน้อง
Lucky block.
สวย
Lucky block.
สวย ตัวขายช้างโอจีขายช้างโอจีแป๊บขายช้างโอจีแป๊บขายช้างโอจีแป๊บ
Lucky block. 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 Lucky block.
โอ้โห ไม่ต้องดึง buff อ่ะห้ามกด buff ดาวตกคืออะไรวะ What the hell Black hole เฉย โอ้ยซื้อตัวไม่ได้
Lucky Block.
เต็มบ้านเต็ม
Lucky Block. Lucky.
บ้านอินหยางสีเป็นงี้เหรอ โอ้ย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  ชื่อว่ามันไม่ใช่อะน้อง โอ้โหแมประเบิด โอ้ งงอ่ะ บ้านอินหยางมันเป็นอย่างนี้เหรอ บ้านอินหยางมันเป็นอย่างนี้เหรอ เอาแล้วเจ้าของเซิร์ฟไปแล้ว ใช่เหรออ่ะเปิดเลยแล้วกัน มาดิเอาอะไรอ่ะ เต่าไปดิ เต่าไปดิ เต่ารัวๆว่ะ เดี๋ยวเสกบัฟให้ดูวันไหน บัฟอุกกาบาตเหรอ แล้วมันเอาออกยังไงอ่ะ มาดิกระดูกมาดิ 280M อ่ะ มาดิ อันนี้ที่อ้ามเอา โอ้โหดวงเกลือจัด บัฟที่เสกไปคือห้ามเอา เฮ้ยน้องวิ่งไม่ทัน
La Secret Combinazione.
โอ้โหแล้วสี 900M
Secret Combinazione.
แค่ติดยินหยาง
Finitos.
ได้ข่าวว่าในกลุ่มราคาแรงเนี่ยขออนุญาต เอามาเลยแล้วกัน
Burguro an Fraiuro.
ขออนุญาตเอามาเลยแล้วกัน
Burguro an Fraiuro.
ขออนุญาตเอามาเลยแล้วกัน
Tralalelo tralala.
ขออนุญาตเอามาแล้วข่าวว่าในกลุ่มราคาแรงอยู่ตรงนี้นี่ ได้ข่าวว่าในกลุ่มราคาแรง เหมือนชนเผ่าอ่ะ
Ballerino Lololo.
เหมือนชนเผ่าอ่ะบาลีไปแล้วหรอ
Mariachi Corazoni.
เชี่ย สีมันสีนี้จริงเหรอ
Mariachi Corazoni.
สีมันสีนี้จริงเหรอใครเคยมีอ่ะ โอ้ยเอาหัวแล้วติดสตรอเบอรี่เฉย มันสีนี้สวยจัด
Las Vaquitas Saturnitas. Dragon Cannelloni.
นี่
Dragon Cannelloni. Dragon Cannelloni.
ติดสตรอเบอรี่ไปดิติดสตรอเบอรี่ไปดิ ไม่ติดวะ
Dragon Cannelloni.
<laughs>
Dragon Cannelloni.
พี่เคยเห็นเกลือหยินหยางแล้วก็ติดสตรอเบอรี่นะ
Dragon Cannelloni.
น่าจะแมปจริงนะ โคตรสวยเลยน้อง พี่โคตรอยากได้เลยอ่ะ เดี๋ยวพี่ทำให้ดูนะมันเป็นตัวยังไง พี่โคตรอยากได้เลยอ่ะ มันเป็นอย่างนี้นะน้อง
Garama and Madundung.
เนี่ย
Garama and Madundung.
สีมันเป็นอย่างนี้เลย สีแบบ สีโคตรแรงแล้วมันติดสตรอเบอรี่อ่ะ มันน่าจะติดอีก2 buff อ่ะจำไม่ได้ติด buff อะไรบ้าง
Esox Secola.
เฮ้ยบ้านสตรอเบอรี่สวยจัด หยินหยางสตรอเบอรี่คือสวยอ่ะ คือหยินหยางผสมสตรอเบอรี่คือสวยจัดรอบเนี้ย
Esox Secola.
เอาสองตัวนี้ดิ เอลมาเอาสองตัวนี้มาดิ ติดหยินหยางแล้วก็สตรอเบอรี่อ่ะ เอาส้วมรวมแล้วก็
Tralalelo tralala.
พริกพริกกับเฟรนช์ฟรายอ่ะ เอาติดสตรอเบอรี่ออกมาดิ
Burguro and Fraiuro.
อุ้ย โอ้ดี
Burguro and Fraiuro.
โคตรสวยอ่ะ
La secret combinazione.
<laughs> ส้วมแดงส้วมแดง ส้วมแดงส้วมแดงเอ้ยหลัง ดำว่ะ
La secret combinazione.
ตัวสุดท้ายก็เป็นช้างโอจีสินะ
Turbo 3000. Ketchuruan Mustu.
โอ้ขวดแปลก
Ketchuruan Mustu.
ๆขวดแปลกๆอะเนี่ย ช้างโอจีช้างโอจีช้างโอจีมา 6 7ไหนเป็นไงมันเป็นไง 6 7เป็นอย่างนี้เหรอ ผมไม่สวยเลย6 7ไหนดูหน่อยดิ ช้างสตรอเบอรี่อ๋อหัวข้างบนจะเป็นหยินหยางเลยเหรอ อ๋อก็คือลบสีแดงออกไปเลย
Strawberry elephant.
อ๋อ ช้างโอจี <laughs> เฮ้ยเอาดี รองเท้าเรืองแสงอยู่นะเนี่ย รองเท้าเรืองแสงอยู่นะเนี่ยตัวเนี้ย
Liri li lari la.
เอ้ยตุงตุง reverse ว่ะ ตุงตุงว่ะตุงตุงกลับมาว่ะ ตุงตุงเขากลับมาแล้วว่ะ
Tung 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 sa.
ขออนุญาตทำคลิปนะ แต่เกลือพี่ชอบสีมันนะเว้ย พี่ว่าจะไปหาเอาอยู่นะ ช้างโอจีเหรอ ไหวเท่าไหร่อ่ะไหวเท่าไหร่ โอเคขอบคุณเอลม่ามากที่ได้คอนเทนต์ละ ขอบคุณมากขอบคุณมาก
Job job sahur.
มี favorite ไปเลยแต่ map มันจะโดนแบนบ่อยๆนะ มันจะไม่ใช่ map เดิมนะ มีใครมีตัวยินอย่างมาครับ ไหนอะหนูทาโก้อะ
คุณได้ คุณได้ ผมให้ตัวนี้ไปได้ไหมพี่
ไหนหนูทาโก้พี่อะ
ผมคิดว่าตัว
หนูทาโก้ยินหยางพี่อะ
ซิกเซเว่น อยู่อีกนะ
สู้เพื่อผี น้องใส่เสื้ออะไรนี่
ผมคิดว่าตัวซิกเซเว่นผมก็เลยบอกได้
อ๋อคิดเข้าใจผิดใช่ไหมเออไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอเคโอเค บ้านเองก็ตึงอยู่นะเนี่ย เอาไม่กะ เอามีอะไรดิ ไม่กะ
พี่มีตัวนี้ยังตามผมมา
ตัวไหนพี่มีตัวนี้ยังตัวไหน มีแล้วมีแล้ว
มียังครับพี่
มีแล้วครับมีแล้วครับ
อ๋อ
โอเคครับ มีละมีตัวอะไรอีกไหม
พี่ผมขอเอาตัวนี้เข้าบ้านได้ไหมผมจะเอาไปใส่ในสมุด
เอาตัวไหนเข้าบ้าน
ผมจะเอาไปใส่ในสมุดพี่
ตัวไหน ไม่ได้ไม่ได้มันไม่ใช่ของพี่น้องไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้อันนี้ก็ไม่ได้ไม่อันนี้ก็ไม่ได้ อันนี้ก็ไม่ได้ อันนี้ก็ไม่ได้ อันนี้ก็ไม่ได้อันนี้ตัวแพงน้องอันนี้ตัวแพงอันนี้ตัวแพงพี่ไม่ให้ พี่ให้เต่าเอาไหมน้องพี่ให้เต่าเอาไหม ยังไงน้องตัวที่พี่ให้ secret ปะ ตัว secret นะมันไม่มีใครมีนะน้อง เขาเล่นกันเป็น5 6 7 พันนะตัวเนี้ย มันไม่มีใครมีนะน้องเอ็งดีใจป่ะพี่ให้ตัวเนี้ย เอ็งดีใจป่ะเอ็งไม่พูดอ่ะเอ็งไม่เปิดไมค์พูดอ่ะ ขอเสียงแบบดีใจสุดๆหน่อยดิขอเสียงแบบดีใจสุดๆหน่อยดิ
อืม
ฮะ
เย้
นี่ดีใจสุดๆแล้วเหรอเสียงตะเกียแล้วบอกด้วยนะว่าพี่บาสอ่ะให้เยอะให้มากโคตรหล่อใช่ไหม
โคตรหล่อ
นี่คำพูดจากเองไม่เคยโกหกพี่รู้ไปเจอกันน้อง Sigma Boy Sigma Boy มีแต่กวางไม่มี เฮ้ยกวางเอ้ยสวยสวยดิสวยดิสวยดิ น้องเข้ามา
Bambini crostini.
40 วิ รับเพื่อนหรือยังรับเพื่อนพี่ก่อนน้อง
Boy.
รับเพื่อนพี่ก่อนรับเพื่อนพี่ก่อน <gasps> Sigma Boy เชี่ย
Sigma boy.
เชี่ย แล้วมันจะเข้าไปทันไหมนี่ ทันไหมน้องน้องว่าทันไหม น้องว่าทันไหมทันไหม ทันไหมทันไหมทันไหม24 วิทันดิ ทันดิทันดิทันดิทัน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 มันอยู่นี่ใช่ไหม ทัน ทันดิทันดิทันดิทันทันดิทันดิทันทัน10 9 8 10 9 10ทันดิทันดิทันดิเรียบร้อยสวยดิ ขออนุญาต rebirth เลยแล้วกัน rebirth เลยแล้วกัน rebirth เลยนะบุ้ม ไม่เป็นไรไม่เป็นไรน้องไม่เป็นไรน้อง แล้วพี่มีหมาแค่นั้นแหละ พี่มีหมาแค่นั้นแหละ ไปกัดมันซะ What the hell What the hell What the hell โอ้โหติดง่ายจัด สอบตกยินหยางพี่ว่ารอบนี้มาเว้ย
Yes, my examen.
โอ้โหไม่มียินหยางด้วย มันไม่ยินหยางอะน้อง9 8 7 6 5 4โอ้ยอย่าเล่นโอ้ทันวะโอ้จะไม่ทันนะนี่ โอ้ ไม่ทันไม่ทันนะนี่ มาไหม โอ้
Sigma girl.
ตัวธรรมดา
Sigma girl.
ปล่อยหมา พลังหมากัด นี่ไงนี่ไง นี่ไง นี่ไงติด100 เปอร์ไหมล่ะหมากัดโอ้โหโอ้โหหมาซ้ำศพหมาซ้ำศพเฉยโอ้ Sigma Girl ไม่ติดว่ะ เซ็งว่ะโอเคพี่ไปละเจอกัน